อดกันซะหน่อยมาก่อน เออ โอ้โห แต่ละคนนี่แหมหน่วยการธรรมะทแมงนี่มีแต่งตัวไม่เข้าพวกอยู่หนึ่งคนยังไงก็ตามแต่พวกคุณพร้อมไหมอ่ะ
พร้อมครับ
ไปเลยไปเลยไป โอเค มา
อะไร อะไร
เธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอ
คิดอะไร
คิดคนไหน
คือเห็นเป็นผู้ชาย รักเขา
รักเขา
แล้วไม่คิดเหรอว่าเขาอ่ะรักกัน
เฮ้ย
แนะนำตัวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ พวกเราวง Bangkok Wake Up ครับ
มาจากไหนกันครับ
เป็นนักดนตรีไทยที่เรียนที่เดียวกันครับ แล้วก็ชอบอะไรที่คล้ายๆกัน
วันนี้มาทำอะไรเล่นดนตรีไทย
ครับ เป็นดนตรีไทยผสมกับ electronic dance ครับ เป็นแบบมิติใหม่ของดนตรีไทยครับ
ว้าว โอเค พร้อมโชว์เลยครับ
ขอบคุณครับ
มา คุณแม่คะว่าไงคะคุณแม่
ขอพูดที่หลังได้ไหม
อ่ะได้จ้ะ
พี่ดีก่อนดีกว่าฮะ
เออ
เอาเลยเหรอ
ครับ
คือว่าจับน้ำหนักได้จับทางได้แล้วก็จับลีลาที่เล่นได้ แล้วก็รู้ว่าไม่ได้มีอะไรพลาดหรอกเพราะรู้ว่าคงซ้อมกันมาเยอะ โดยเฉพาะตัวเนี้ย ตัวเนี้ยทีเด็ดมากเลยสนุกมากทำให้ภาพรวมมันสนุกมาก
ขอบคุณมากครับ
เป็นว่ามันก็เป็นความคิดที่ดีที่เอาเพลงวัยรุ่น
อ่า
แล้วก็มีความเป็นไทยๆอย่างที่บอกเนี่ยนะมามาผสมกัน เรารักความเป็นวัยรุ่นสนุกสนาน แต่เราก็ไม่ทิ้งความเป็นไทยที่มีอยู่ในตัวที่เรียนมาพร้อมๆกันนะคะ รวมถึงพยายามสร้างบรรยากาศให้ทุกคนสนุกไปกับเรา ต้องบอกว่ามันดีมากๆ คือเป็นกลุ่มที่สามารถ entertain คนได้
ค่ะ
เป็น entertainer ที่ดีมากค่ะ
อืม
พี่แม่ว่าไงจ๊ะ
ขอบคุณครับ
เชื่อว่าคุณสามารถทำได้อีก แล้วคุณก็สามารถสนุกได้อีก แล้วก็ทำให้คนดูเนี่ยได้มีความสนุกไปกับคุณได้อีก เพราะฉะนั้นจะรอดูมันจะมันขนาดไหน
โอเคตาดิฉัน
ค่ะ
เดี๋ยวนะ ดิฉันเลย
เออคือพี่เบนพอบอกว่าทุกคนก็ทำได้ดีในใน part ของตัวเอง แล้วก็ความพิเศษที่เอาดนตรีไทยกับอิเล็กทรอนิกส์มารวมกันนะครับทำให้ทุกคนมีความสุขคล้อยตามไปด้วยชอบมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ตัดสินกันดีกว่าครับ
ค่ะ
เริ่มด้วยพี่ดีครับ
ผ่านสิ
ผ่านค่ะ
คุณกะละแมจ๊ะ
ผ่านค่ะ
สี่ผ่านครับ
ไปแสดงความยินดีด้วยไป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 โอ้โห